ทำไมหน้าหงิกเบอร์นั้นนะพี่เสือ
ไปกินรังผึ้งมาจากไหน
พี่อะโดนใบสั่งมาดิ
โดนข้อหาอะไรอะพี่
ก็โดนข้อหาขับรถฝ่าไฟเขียวอะดิ
ฮะ ตลกและข้อหาขับรถฝ่าไฟเขียวเนี่ยนะ มีด้วยเหรอ แปลกๆแล้วนะพี่โดนแกล้งหรือเปล่า
บ้าบอจริงๆเลยน่าโมโห
แปลกแต่จริงครับขับรถฝ่าไฟเขียวมีจริงๆนะครับ
ฮะ ขับรถฝ่าไฟเขียวแล้วผิดกฎหมายแล้วจะให้ขับตอนไหน ไฟแดงก็ไม่ได้ไฟเขียวก็ไม่ได้ยังไง
ก็นั่นน่ะดิพี่ถึงได้โมโหอยู่เนี่ย
ไฟเขียวปกติก็ขับผ่านนะครับไม่ผิดกฎหมายแต่กรณีโดนใบสั่งแบบพี่เสือเนี่ยน่าจะเป็นกรณีที่รถฝั่งตรงข้ามติดไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดงกลางสี่แยกแล้วรถยังขยับไม่ได้แสดงว่ารถของพี่เสือติดไฟแดงอยู่คันแรกใช่ไหมครับแต่พอฝั่งพี่เสือไฟเขียวปั๊บพี่เสือรีบออกรถทันทีแล้วไปปาดหน้าหรือบีบแตรแต่รถฝั่งตรงข้ามพี่ยังติดอยู่กลางสี่แยกใช่ไหมครับ
ก็ใช่นะสิฝั่งนู้นน่ะรถมันติดรถมันก็เลยยังค้างกลางสี่แยกแต่ฝั่งพี่อ่ะมันเป็นไฟเขียวพี่ก็มีสิทธิ์ขับรถออกไปได้อะดิตำรวจก็มาจับพี่ให้ไปสั่งพี่เฉยเลยโดนปรับตั้งห้าร้อยเนี่ย
ตำรวจมีสิทธิ์ออกใบสั่งจริงๆครับกฎหมายข้อนี้มีมานานแล้วเพียงแต่บางครั้งคุณตำรวจอาจจะอารมณ์อร่วยเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็อย่าไปขับปาดหน้าหรือบีบแตรไล่เขานะครับปัญหาจะได้ไม่เกิดขึ้นครับ
อืม ประเทศเรามีจริงๆ
ประเทศไทยเรามีกฎหมายที่อาจจะดูแปลกๆอีกหลายข้อเลยนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้
ใครที่เจอกฎหมายแปลกแต่จริงแบบนี้บ้าง
กฎหมายใกล้ตัวรู้ไว้อุ่นใจแชร์ไปได้ประโยชน์นะครับ
Yeah.